มาบุรีรัมย์ของดีของเพิ่นเพิ่นบอกว่าคือลูกชิ้นยืนกินครับพี่น้อง นี่เข้ามาบริเวณลูกชิ้นยืนกิน ยืนกินแคมลูกชิ้นยืนกิน นี่สวัสดีครับผม แคมลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ อ่ะ มาจากกาฬสินธุ์ กำลังหาเป็นวิธีการ เราผู้เฒ่าก็อยากโชว์เนาะโชว์วิธีกินลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์หน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์ กินลูกชิ้นมันราดน้ำจิ้มมาเรียบร้อยแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ ลูกชิ้นหมูแซ่บ ใหม่ๆนุ่มๆ ประเทศไทยแซ่บอยู่ครับแซ่บ บ่ทันได้จ่ายเงินกินแล้วๆจังจ่าย แล้วบัดนี้ยามมื้อเช้ามันเริ่ม
มาเริ่มตี 5ค่ะ
อ๋อ คือหมายว่าอาหารเช้านี่กินได้เลย
อาหารเช้ากินแค่อาหารเช้าเลยค่ะกินคู่กันไปกับกาแฟปาท่องโก๋
อืม
หิวอันใดกินอันนั้นก่อนหิวลูกชิ้นก่อนกินก่อนหิวปาท่องโก๋ก่อนกินปาท่องโก๋ก่อนค่ะอ้าย
สรุปว่าแซ่บสมคำล่ำลือเด้อ ยกนิ้วให้เลยก็ผู้เฒ่ารับรองความแซ่บครับพี่น้อง ก็ผู้เฒ่าสิพาไปชิมไปช็อปอีหยังเมืองไหนอีกติดตามเบิ่งคลิปต่อไปครับพี่น้องพ้อกันใหม่เด้อสวัสดีครับ